ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมมาดูแรงทรัพย์ต้นนี้ครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณพี่ทุกท่านนะครับผม อันนี้เป็นแรงทรัพย์นะครับผม ก็ขอบดอกเป็นสีน้ำเงินที่สวยมากนะครับผมต้นนี้จัดว่าเป็นไม้ที่สวยเลย ก็โครงสร้างสวยนะต้นนี้ เป็นไม้ทำใหม่ก็จริงแต่ก็สวยมากนะครับผม ก็จะมีต้นนี้ไปด้วย อันนี้คือเอกมงคลนะ ก็เสียบทรงสูงเอาไว้เช่นกัน เอกมงคลคือตัวนี้นะ ดอกแบบนี้นะ อันนี้คือดอกเอกมงคล แบบนี้เลยครับผม ตัวเดียวกันสายพันธุ์เดียวกันครับผม เดี๋ยวเทียบขนาดต้นให้ดูนะ อันนี้โขดสวยนะ โขดสวยนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ ขนาดของต้นไม้ เอาโทรศัพท์คือบื้อบื้อบื้อไหมโทรศัพท์ไม่ค่อยจะเสถียร โอเคนะพอเห็นพอรู้เรื่องเนาะประมาณนี้นะครับผมความสูงความใหญ่ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็คู่นี้ <laughs> คู่นี้300ไอ้คู่นี้520 บาทนะแพงหน่อยนะ520 บาทคู่นี้520 บาทหาขั้นไหนสนใจ พอได้ค่าน้ำมันรถกลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบนึงผมเองก็ต้องวิ่งไปวิ่งมากลับบ้านกับโรงพยาบาลนะผมต้องมาหุงข้าวทำข้าวให้พ่อแล้วก็มาอาบน้ำด้วย แล้วก็จะวิ่งกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งก็ทงวิ่งกลับไปกลับมาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยคืนนี้ทั้งวันทั้งคืน พอดีเจ้าบ่าวไม่เคยนอนบ้านตัวเดียว ไม่รู้อยู่ได้ยังไง ก็ไม่รู้ต้องวิ่งไปวิ่งมาพอดี ไม่มีใครอยู่บ้านครับผมก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาเอา ก็มาเท่านี้ครับผมจะรีบหน่อยนะ ก็520 บาทรวมส่งทุกสิ่งทุกอย่างนะสำหรับไม้สวยๆต้นนี้นะ เมื่อกี้เทียบให้ดูแล้วนะขนาดไม้นะ เทียบอีกครั้งหนึ่งกับถางประมาณนั้นแหละครับ ที่เทียบไว้โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ